สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะครับผมตอนนี้นะครับเรารอนะครับพี่เจนนะครับผมเนาะ วันนี้พี่เจนมาทำอะไรเนาะนะครับ เราไปดูพร้อมกันเลยนะฮะเนาะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนจิราแฟมิลี่ค่ะ วันนี้นะคะอ่ามาจ่ายค่าคอมนะคะ
อืม
แต่พอดีมาเจอเออมาเจอทัพภูก่อนเพื่อน
ครับ
คือต้องจ่ายให้ทัพภูก่อนเพื่อนนะคะ
นะฮะเนาะ
เดี๋ยวค่อยๆหาทีละคนนะคะ
เดี๋ยวผมเอาจักรยานไฟฟ้าออกก่อนนะฮะ
ได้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 
มันเกะกะครับผม
ค่ะ
หลบเร็วหลบเร็ว
อ่ะไปสักสี่นาที
จอนี่ก่อนนะฮะ
อ๋อเก็บจักรยานก่อนนะคะ อืม
ครับ
นี่นะคะของอ่า เล่มของทัพภูนะคะ เราก็จะ เราก็จะมีเล่มนี้ นะคะนะคะเปิดดูได้เลยนะคะ
อ๋อเป็นสมุดอันนี้ของอ่าที่บันทึกอยู่ใช่ไหม
ใช่บันทึกนะคะ
นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผมเลื่อนหากล้องเข้ามาก่อน
มีบันทึกไว้นะคะ เพื่อความโปร่งใสนะคะ เพื่อความโปร่งใส ว่าขายให้ลูกค้ารายไหนได้บ้างถ้าไม่ตรงก็เอ่อแย้งกันได้นะคะ
อ่าอ่าฮะ อ๋อนี่นะครับ
อ่าเนี่ยเปิดขึ้นมานะคะ เปิดขึ้นมา
นี่นะคะ เอฟ ซี อ่า
แล้วเปิดให้ เอฟ ซี ดูเลย
อ๋อโรงเรียนแมงทับภูนะครับผมนะฮะ
<laughs> โรงเรียนไหนครับครู
การศึกษาพื้นฐานนะครับ เอฟ ซี นะ เปิดเข้ามาแล้วนะฮะเนาะอ่า
เปิดเข้ามาก็จะเจอซองของตัวเองนะคะ
นี่นะครับซองขาวไม่ใช่ลาออกนะครับนี่นะครับผม
ค่ะ
ผมจะอ่านรายชื่อนะฮะ เอฟ ซี อ่า อ่ามี สี่รายการรายชื่อนะครับผมเนาะ
วันที่เท่าไหร่ยอดขาย
อ่า หนึ่งสิบสองหกสี่นะครับคุณทารินีนิติกานะครับบางแคกทมสี่ตลับนะฮะเนาะ อ่าวันที่สามสิบสองหกสี่คุณพานุรุตนะครับระวังภัยนะครับ บางบัวทองนนทบุรียี่สิบตลับนะฮะคุณกนกศรีนะครับผมวงเล็บกนกศรี อ่าวันที่สิบสองนะครับผมคุณอรัญญาแสนงามคลองแหลมปทุมธานีสองตลับนะฮะ อ่าวันที่สิบห้านะครับรวมยี่สิบหกตลับคูณสามสิบคูณเจ็ดร้อยแปดสิบ อานะครับผมเนาะก็มีสี่รายการนะครับผมเนาะ
ขอบคุณลูกค้าไปเลยนะคะ
อ่า
ขอบคุณลูกค้า
ต้องขอขอบคุณมากครับผมเนาะแล้วก็มาดูกันว่า เขาเรียกว่าอะไรนะค่าคอมใช่ไหม
ค่าคอมค่ะ
ค่าคอมใช่ไหมฮะ
ลุ้น
ได้เท่าไหร่นะฮะเนาะ อืม ทัพภู ชาแนลนะฮะ ผมดึงเวลาให้แปดนาทีแล้ว <laughs>
ค่อยออกทีละใบละใบ
เออ โอ้ อะไรสีขาวๆเนี่ยฮะ
ลองจับจับดูที่ว่าโดยประมาณเท่าไหร่แล้วจะ
อ่า โอ้
จะหนาไหม
หนาๆนิดหนึ่งครับ อ่า จึ๊บอันนี้คืออะไรอ๋อรายการที่อ่านไปเมื่อกี้นะฮะเนาะอ่า ไว้ก่อนนะครับเนาะ ออกมาแล้วนะฮะ เอฟ ซี ดูกันเลยนะครับผม โอ้นะครับเราดูกันฮะ
นับให้ดูว่าจะมีกี่ใบนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้พันหนึ่งเลยใช่ไหม หนึ่ง สอง
ทีละร้อยห้าใบก็ นับไปดู
พันสองนะฮะ พันสองร้อยหกสิบบาทนะฮะเนาะ ใช่ไหมพี่
ต้องดูตามยอดนะคะนับดูนับให้ดีนะคะนับให้ดีนะคะ
อ่าฮะ พันสองร้อยแปดสิบนะฮะเนาะ พันสองร้อยแปดสิบบาทนะฮะเนาะต้องขอขอบคุณนะครับผมเนาะผู้สนับสนุนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่ อ่าได้นะครับสั่งซื้อในนามสินค้าในนามแมงทับภูชาแนลนะครับผมเพื่อที่จะอ่า ในการ
สั่ง
ทำงาน YouTube นะฮะเนาะพี่เจนเนาะ
อันนี้เป็นอะไรนะคะสั่งอะไรบอกลูกค้าด้วยนะคะยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บ
ฮะ ยาสีฟันเจนเฮิร์บนะฮะนะอ่ายาสมุนไพร
นะคะ ยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บนะคะที่ผ่านมาที่สั่งผ่านมาทางบริษัทแต่ว่าเขาระบุให้ว่าเป็นให้ช่องทับผู้แล้วก็จะบันทึกไว้นะคะ
ใช่นะครับเนาะ ครับผม ครับผมเนาะ
ถึงเวลาแล้วก็รวบรวมมาจ่ายหนึ่งทีนะคะ
ครับผม
อ่าและอยากจะขออนุญาตให้เซ็นรับให้ด้วยนะคะเซ็นรับด้วย
ครับผมเราต้องเซ็นรับก่อนนะฮะพี่
เซ็นรับนะคะ
อ่า
ปากกานะคะปากกา
ปากกาอยู่ไหนอ๋อเซ็นรับตรงไหนอ๋อ
อ่า ตรงตัวเลขสุดท้าย
อ๋อ
พูดเล่นมั่วๆเลยนะ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้
ตัวเลขสุดท้ายนะคะ
เซ็นรับแล้วนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้
โอเคนะครับผมก็
ต่างคนต่างกำลัง
เซ็นรับแล้วนะฮะเนาะอ่า
มุ่งมั่นในการทำคลิปนะฮะ
ลงวันที่ให้หรือยังคะรับวัน
โอ้วันที่นะครับวัน
ทำ
ที่แล้ว
นี้วันที่เท่าไหร่นะ
หน้าที่
วันที่สิบห้าทับ
เนี่ย
สิบห้า
สิบสองทับหกสี่นะคะ
สิบห้า
อืม อ๋อถ้าภูถ้าภูต้องแบ่งผมสิบเปอร์เซ็นต์นะถ้าภู
ทับ อะไรนะ ทับ
ต้องแบ่งผมสิบ
ทับ
ทับสิบสอง
เปอร์เซ็นต์
ทับสิบสอง
สิบห้าทับสิบสองทับหกสี่
โอเคนะฮะเนาะ
เรียบร้อยแล้วนะคะทับภูได้เซ็นรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม เซ็นรับเรียบร้อยนะฮะเนาะอย่างหนึ่งครับผมต้องขอขอบคุณนะครับเนาะเอฟซีทุกท่านแล้วก็
สวัสดีครับทั้งเจ็ดท่านกับห้าสิบไลค์นะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องเจจิล่าแฟมิลี่ในขณะนี้นะครับ
อ่า พี่เจนและก็พี่แดงด้วยนะฮะเนาะ
แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เช่นกันนะคะที่อุดหนุนสินค้ายาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บนะคะ
ครับผม ครับผม
สั่งผ่านมา เอ่อช่องแมงทับภูชาแนลนะคะต้องขอบคุณมากค่ะ
ครับ อย่างหนึ่งครับของเขาดีจริงๆนะ เอฟ ซี ผมได้ลองใช้แล้วครับ ข้างในปากสดชื่นนะครับแล้วก็ฟันขาวด้วยนะฮะเนาะ อ่า
แล้วรสก็เย็นด้วยนะคะ
เย็นนะครับผม <laughs>
ทัพภูมีอะไรจะสงสัยจะถามเกี่ยวกับตัวสินค้าหรืออะไรไหมคะ ถามได้นะคะ
อ๋อตัวสินค้านะครับพอใช้แล้วอันนี้นะผมเดี๋ยว ผมคิดคำถามก่อน
ค่ะ
<laughs> อ่า ต้องอะไรนะ
หรืออ่าอยากจะบอกว่าสั่งยังไงอะไรยังไง
ใช่นะครับสั่งยังไงครับผม
อ่าถ้าจะสั่งไปทางทัพภูโดยตรงทางช่องโดยตรงก็ได้นะคะ
ครับ ฮะ
อ่าหรือ
สวัสดีทั้งเก้าท่านกับห้าสิบสามไลค์นะครับที่เป็นกำลังใจให้ช่องเจจิล่าแฟมิลี่
ไม่สะดวกก็สั่งมาผ่านมาทางบริษัทเลยก็ได้นะคะ
เบอร์โทรนะครับเบอร์โทร
ในขณะนี้นะครับ
อ่าศูนย์แปดเจ็ด
นะ
นะฮะ
แปดแปดเก้าเก้าสี่เก้าเจ็ดนะคะ
ครับผม
และอีกเบอร์หนึ่งนะคะศูนย์เก้าสามสี่เจ็ดหนึ่งหกสี่ห้าสามนะคะ
นะฮะ
แล้วก็เอ่อทักไลน์มาได้นะคะ
ครับ
ศูนย์เก้าแปดแปดสามแปดสี่สองแปดศูนย์นะคะ ค่ะ
อย่าลืมนะครับสั่งนะครับนี่ครับตามที่ พี่เจนได้ นั่นนะครับให้เบอร์โทรและไลน์ ไอ ดี ไลน์ไปแล้วนะฮะเนาะ
ค่ะ อยากจะทราบรายละเอียดนะคะ ทักไลน์มาถามได้นะคะอ่าอ่าท่านใดที่ยังไม่เคยใช้อย่างนี้ก็เราก็ซื้อไป
ครับผม
ตลับสองตลับก็ขายนะคะ
ลองใช้ก็ได้นะฮะ ใช่
เพื่อที่จะให้ทดลองใช้ก่อนนะคะ
ครับผม
แล้วทีนี้พอเราใช้ดีรู้สึกประทับใจเราก็สั่งยกกล่องได้นะคะ จะมีส่วนลดนะคะ
ได้ครับ
จะส่วนลดเยอะนะคะ อย่างเช่นเราซื้อหนึ่งตลับนะคะ ราคาสองร้อยบาทก็จะไม่ได้ส่วนลดนะคะ บวกค่าส่งห้าสิบบาทรวมเป็นสองร้อยห้าสิบค่ะ ถ้าซื้อสองตลับนะคะ จะลดตลับละสิบบาทนะคะสองตลับสามร้อยแปดสิบรวมค่าส่งห้าสิบเป็นสี่ร้อยสามสิบนะคะ แต่ถ้าซื้อยกกล่องนะคะ กล่องหนึ่งบรรจุสิบตลับค่ะ จากราคา สองพัน บาทลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าซื้อสองกล่องนะคะ ลดเยอะกว่านี้นะคะอ่าจากราคา สี่พัน บาทลดเหลือ สามพัน บาทฟรีค่าส่งด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี ที่อุดหนุนผ่านช่องทัพภูมานะคะ
สวัสดีครับทั้งสิบสองท่านกับห้าสิบหกไลค์นะครับที่เป็นกำลังใจให้ช่องเจจิลาแฟมิลี่ในขณะนี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ
ขอโทษขออภัยนะขอโทษขออภัยไม่ได้อ่านนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเจนจิราแฟมิลี่ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณวินัยสวัสดีจ้าสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับคุณวินัยฮะ
ขอบคุณนะครับผมอ่าขอบคุณพี่เจมากนะครับผมเนาะ
ส่งหัวใจพลังบวกมาสามดวงขอบคุณมากนะครับ นะคุณอนงสวัสดีจ้าสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับคุณอนงฮะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องเจจิลาแฟมิลี่นะครับ
อย่าลืมนะครับ
นะ
ยาสีฟันเจนเฮิร์บนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แมงทับภู ชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับผม
อันนี้ใส่กระเป๋าไปไว้ดูว่าลูกค้า